พอมีคนมองแล้วมันรู้สึกเขินๆนะครับช่วยนั่งรอตรงนั้นจนกว่าจะทำเสร็จได้ไหมครับ
ครับ
ที่จริงก็แค่ไม่อยากให้เห็นของที่ซื้อมาจากเน็ตซูเปอร์เท่านั้นแหละ ก่อนอื่นก็ผัดเบคอน ต้มกะหล่ำปลีแครอทและมันฝรั่งที่ซื้อมาในราคาถูกโอ้แล้วก็ใส่ไส้กรอกด้วย เสร็จแล้วปอโตเฟอร์
ปอโตเฟอร์ใส่ไส้กรอกต่างโลกเสิร์ฟพร้อมขนมปัง
ระวังร้อนด้วยนะครับ
ค่ะ
ฮะซุปงั้นเหรอคะ
ปอโตเฟอร์ครับ เป็นอาหารที่ใส่ของหลายๆอย่างเช่นผักกับไส้กรอกลงไปต้มนะ
ทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะคะ
อ้าวไม่ถูกปากงั้นเหรอครับ
คุณมุกดาคุณมุกดายังไม่ให้เติมอีกไหมครับ
ขี้โกงนี่ฉันเองก็ขอเติมด้วย
ถ้ายังเหลืออยู่แล้วก็
เอ๊ะ อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
เพราะอาหารที่พวกเรากินระหว่างเดินทางส่วนใหญ่จะมีแต่เนื้อแห้งๆกับขนมปังแข็งๆนี่เนอะ
พอได้กินของอุ่นๆแบบนี้แล้วรู้สึกผ่อนคลายจัง
ดีจังเลยนะครับ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารมื้อนี้หรือเปล่าฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเบาหวิวขึ้นมาเลย
ส่วนฉันรู้สึกเหมือนว่าความเหนื่อยที่สะสมอยู่มันหายไปหมดเลย
ดีจังเลยนะครับ ฮะ พูดเหมือนเราใส่ของบำรุงร่างกายลงไปเลยฮะ แต่เราไม่ได้ใส่ของแบบนั้นลงไปเลยนะ
ยิ่งอาหารอร่อยมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้ความรู้สึกของเราเปลี่ยนไปมากเท่านั้น
ลองตรวจสอบดูสักหน่อยละกัน
พลังกาย 135 บวก 27 พลังเวท 64 บวก 2
จู่ๆเป็นอะไรไปอย่างนั้นเหรอครับ
แค่ <coughs> สำลักนิดหน่อยนะครับ ไอ้พารามิเตอร์นี่มันอะไรนะเป็นเพราะกินอาหารของเราเข้าไปงั้นเหรอ
ปอโตเฟอร์ที่ทำด้วยวัตถุดิบจากต่างโลกเพิ่มพลังกายประมาณ 20% เป็นเวลา1ชั่วโมงไส้กรอกต่างโลกเพิ่มพลังเวทประมาณ
ไม่ผิดแน่
2% เป็นเวลา10 นาที
พอรู้แบบนี้แล้วไอ้นี่มันอันตรายสุดๆเลยไม่ใช่หรือไงกันเพราะสำหรับคนที่นี่ไอ้นี่มันคืออาหารจากต่างโลกนี่นะ
กินแล้วเสริมแรงได้ตั้งขนาดนี้เลยเห็นไหมล่ะ
แค่กินเข้าไปก็ทำให้พลังกายกับพลังเวทเพิ่มขึ้นแล้ว ถ้ามีใครรู้เรื่องนี้เข้าแล้วก็ มีหวังเราซวยแน่ๆ เก็บไว้เป็นความลับดีกว่า
อร่อยจงเจริญ
นานแล้วนะ
เราจะถึงอาณาจักรเฟเนนในอีกประมาณ 2-3 วัน พอข้ามพรมแดนแล้วก็เดินอีกประมาณครึ่งวันก็จะถึงเมือง ข้างหน้านี้เป็นป่าด้วย วันนี้เราพักกันตรงนี้แหละ
เดี๋ยวฉันไปตักน้ำมาให้นะ
งั้นเดี๋ยวฉันก่อกองไฟให้นะ
ผมขอใช้เนื้อเรดบอลที่ได้มาเมื่อวันก่อนนะครับ
โอ้ พวกเราตั้งหน้าตั้งตารออยู่นะ
ปิดเรื่องวัตถุดิบจากเน็ตซูเปอร์ไว้เป็นความลับดีกว่าแฮะ แล้วก็เปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบของโลกนี้แทนแล้วกัน ถ้าคิดว่ามันเป็นเนื้อหมูก็ไม่มีปัญหา ก่อนอื่นก็หั่นเนื้อบางๆ ถึงจะมีชิ้นที่หนาบ้างก็ไม่เป็นไร ต่อไปก็
ซอสขิง
<laughs> ระหว่างที่หมักเนื้อ เราก็ซอยผักที่เหมือนกะหล่ำปลีที่เจอมารอ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ หมูผัดขิงเนี่ยจะขาดกะหล่ำปลีไม่ได้เลย ตั้งกระทะใส่น้ำมันสลัด แล้วก็ใส่เนื้อหมักซอสลงไปผัด
นี่มันกลิ่นอะไรเนี่ย
ไอ้นี่ต้องอร่อยมากแน่เลย
คลุกซอสให้ทั่วเนื้อ ผัดเนื้อให้สุก พอซอสข้นหนืดได้ที่ก็เป็นอันเสร็จแล้วล่ะ เรียบร้อย
เรดบอลผัดขิง
ทานเลยนะครับ
นี่มันอะไรเนี่ยอร่อยสุดๆเลย
อร่อยมาก
เคยกินของอร่อยแบบนี้เป็นครั้งแรก
ที่จริงฉันไม่ค่อยชอบเนื้อเรดบอลเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอันนี้อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
<laughs> ก็แค่เอาไปผัดกับซอสที่ซื้อมาเท่านั้นเอง สินค้าของเอบาระเนี่ยสุดยอดจริงๆ
ส่วนกะหล่ำปีก็เพิ่งจะเคยกินแบบสดๆเป็นครั้งแรกพอกินด้วยกันและอร่อยสุดๆไปเลย
ยิ่งมันเปื่อยเพราะความร้อนเนื้อก็ยิ่งอร่อยเข้าไปอีก
ฉันนึกอะไรดีๆออกแล้ว อร่อย
ฉันทำได้คนสิ
พอกินซุปนี่แล้วรู้สึกโล่งคอดีจังเลยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ยังกินต่อได้เรื่อยๆเลยล่ะค่ะ
อร่อยจังเลย
ยอดเลย อร่อยจังเลย
ยอดเลยนะ
เยอะจัง
จะว่าไปที่นี่เขาเรียกผักนี่ว่ากาหล่ำปลีเหรอครับ
อ๋อ
กิโลเอ้ย